ถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาทางการเมือง สังคมไทยจะได้อะไรบ้าง
ประเทศไทยเราเนี่ยวนอยู่ในวงจรอุบาททักษิณโคตรโกง คนเดียวเนี่ยตระกูลเดียวเนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อย่างน้อยเป็นตัวเลือก ขณะนี้คนรู้สึกว่าเบื่อสสเบื่อพรรคการเมือง
ครับ
แม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์คนก็เบื่อ
เราไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยกับคุณชวนคุณอภิสิทธิ์ในเรื่องของซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ดูคนต้องดูชาติตระกูล ดูครอบครัวด้วย ที่คุณทักษิณชอบพูดว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ย ดี เอ็น เอ ผมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่เขาโตขึ้นมา
นั่นแหละมันคือการเลี้ยงดูไง
ถูกต้อง
คุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่กล้ายึดมั่นอุดมการณ์ของตัวเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ <coughs> สูงมากๆ ปัญหาคือว่าคนเอามาโจมตีพอตอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีในปี ห้าสอง ห้าสาม เกิดเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง หาว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ทำอะไร อีกเรื่องที่กำลังโจมตีหนักก็คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สาม คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่ลดความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาด้วยซ้ำไป